สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฮอยไทยอีสานก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารู้จักกับสรรพคุณสมุนไพรชนิดนี้เลยนะคะ หลายท่านเห็นแล้วก็คงจะรู้จักกันดีนะคะ นี่ก็คือสมุนไพรครอบฟันสีหรือว่าครอบจักรวาลนะคะ ส่วนสีน้ำตาลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือผลของครอบฟันสีนะคะ ก็จะมีเมล็ดนะคะอยู่ข้างในค่ะ เรียงกันอยู่นะคะ ผลแก่จัดก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้าผลยังไม่แก่นะคะ ก็จะมีสีเขียวค่ะ โดยคลิปนี้นะคะเราก็จะมาบอกถึงวิธีการทำยาหรือว่าการนำไปใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาอาการปวดตามข้อ ปวดตามกระดูก โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคเกาต์นะคะ บอกเลยว่าสมุนไพรครอบจักรวาลนะคะ ใช้รักษาแล้วอาการปวดดีขึ้นจริงๆค่ะ และส่วนที่เราจะใช้มาปรุงเป็นยานะคะ ก็คือทั้ง 5 ส่วนเลยค่ะ ก็จะมีทั้งราก ต้น ใบ ดอก ผลนะคะ วิธีการทำก็คือ เมื่อเราได้ต้นครอบฟันสีมาแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดซะก่อน จากนั้นนะคะก็สับเป็นท่อนเล็กๆค่ะ นำไปตากแดดให้แห้ง พอตากให้แห้งดีแล้วนะคะ เราก็ใช้ครอบฟันสีประมาณ 30 กรัมนะคะ หรือประมาณ 1 หยิบมือค่ะ แล้วก็นำไปต้มผสมกับน้ำ1 ลิตรนะคะ แล้วก็ต้มเดือดประมาณ 10-15 นาทีก็พอค่ะ พอเราต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็กรองเอาเฉพาะน้ำมาไว้ดื่มนะคะสำหรับวิธีการกินนะคะ ให้ดื่มครั้งละ 1 แก้วนะคะ หรือประมาณ 150 มิลลิลิตรนะคะ วันละ 3 เวลา เช้า เที่ยง เย็นนะคะ ติดต่อกันประมาณ 1 อาทิตย์ หรือว่าบางคนอาจจะอาทิตย์กว่าๆก็ได้ค่ะ การรักษาก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะมีการตอบสนองต่อการรักษามากน้อยเพียงใดนะคะ แต่ส่วนมากแล้วอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดื่มเป็นประจำทุกวันนะคะ อาการปวดกระดูก ปวดตามข้อนะคะ โดยเฉพาะปวดโรคเกาต์นี่แหละค่ะ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ บางท่านถึงกับหายปวดเลยนะคะ สมุนไพรครอบฟันสีนะคะ ที่บอกว่าสามารถช่วยทำให้อาการปวดกระดูก ปวดตามข้อลดลงได้นะคะ ก็เพราะว่าครอบฟันสีนะคะ จะมีฤทธิ์ไปช่วยชะล้างกรดยูริกนะคะ ที่เกาะอยู่ตามข้อกระดูกต่างๆของเรานะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเกาต์นะคะ และนั่นก็คืออาการปวดตามข้อนั่นเองนะคะ พอกรดยูริกถูกล้างออกไปเรื่อยๆนะคะ ล้างออกไปทุกวัน อาการปวดก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งบางรายก็หายปวดเลยนะคะสำหรับวิธีนี้ สำหรับครอบฟันสีนะคะ หรือว่าครอบจักรวาลนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่ดีจริงๆค่ะ และข้อควรระวังนะคะ ก็ไม่ควรจะกินติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไปนะคะ ควรจะมีการพักดื่มบ้างนะคะ อย่างเช่น จะกินติดต่อกัน 2 อาทิตย์ ก็ควรเว้น 2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำดื่มใหม่นะคะ และวิธีนี้นะคะ นอกจากจะช่วยรักษาอาการปวดกระดูกปวดตามข้อแล้วนะคะ ยังใช้แก้โรคเบาหวานได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าครอบฟันสีนะคะ จะมีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานก็สามารถนำมาต้มดื่มได้นะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ เรานำมาต้มดื่มแล้ว เราก็สังเกตอาการของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอาการหายดีแล้วนะคะ เราก็หยุดดื่มนะคะ สรรพคุณของครอบฟันสีนะคะ ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมยังมีอีกเยอะค่ะ ถือว่าเป็นยาสมุนไพรครอบจักรวาลจริงๆค่ะ ควรจะหามาปลูกกันไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะหายากขึ้นทุกวันนะคะสำหรับครอบฟันสีนะคะ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ ขนาดที่ว่าตามป่าแถวบ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะสำหรับพืชชนิดนี้นะคะ และนี่ก็เป็นสูตรยาสมุนไพรจากครอบฟันสีหรือว่าครอบจักรวาลนะคะ ที่ทางช่องฮอยไทยอีสานได้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ